สวัสดีผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะพาไปในโลกฟิสิกส์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ ก่อนอื่นอยากให้ทุกคนได้ดูคลิปที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ
นักวิทยาศาสตร์เนี่ยถ่ายรูปหลุมดำได้ยังไงครับ รูปนี้นี่คือหลุมดำ Messier 87 นะครับ หรือ M87 นั่นเอง มีขนาดใหญ่มากฮะ ใหญ่กว่าโลกประมาณ 3 ล้านเท่าเลยนะ ซึ่งมันอยู่ห่างจากโลกไปประมาณ 55 ล้านปีแสงนะครับ เนื่องจากที่มันอยู่ไกลจากโลกมากขนาดนี้เนี่ย มันก็จะยิ่งดูเล็กมากครับ
เล็กขนาดไหนเนี่ยลองจินตนาการดูว่าเรายืนอยู่บนโลกแล้วเราซูมไปที่ผิวของดวงจันทร์ใช่ไหมครับเพื่อไปถ่ายรูปผลส้มบนนั้นมันเล็กขนาดนั้นแหละครับ
โดยนักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้คำนวณไว้ว่าถ้าจะถ่ายรูปหลุมดำ M87 ได้เนี่ยจะต้องใช้กล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่เท่าโลกเลยนะฮะซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้นะฮะในทางปฏิบัติครับเขาเลยใช้วิธีการถ่ายโดยใช้กล้องโทรทัศน์อวกาศเนี่ยหรือ EHT เนี่ยจาก 8 แห่งทั่วโลกเลยนะครับเก็บคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่แผ่ออกมาจากหลุมดำครับโดยใช้อัลกอริทึมเนี่ยมาประมวลผลให้เป็นรูปอีกครั้งหนึ่งครับสุดท้ายแล้วเนี่ยความสำเร็จในการถ่ายรูปหลุมดำในครั้งนี้เนี่ยได้มีการเชื่อมโยงกันกับคำทำนายของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ครับว่าหลุมดำเนี่ยมีอยู่จริงๆฮะแล้วก็ลักษณะเนี่ยเป็นอย่างไรฮะ
วันนี้เราจะมารู้จักหลุมดำ M87 มากยิ่งขึ้น ด้วยงานวิจัยกันค่ะ และขอให้ผู้ชมทุกท่านเตรียมตัวให้พร้อม พร้อมที่จะรับข้อมูลใหม่ๆ ความรู้ใหม่ๆ ไปด้วยกันค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ
ซึ่งงานวิจัยในวันนี้มีชื่อว่าการทดสอบแรงโน้มถ่วงเหนือระดับ First Post Newtonian ด้วยเงาของหลุมดำ M87 งานวิจัยนี้ได้ตีพิมพ์ในวารสาร Physical Review Letters ในปี 2020 โดยทีมนักวิจัยกว่า 187 ท่านจาก Event Horizon Telescope Collaboration หรือ EHT ค่ะ ทุกท่านคะ ภาพที่ทุกท่านเห็นบนหน้าจอนี้คือภาพประวัติศาสตร์หลุมดำ M87 แต่นี่ไม่ใช่แค่ภาพถ่ายธรรมดานะคะ มันคือหน้าต่างที่เปิดสู่การทดสอบทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ในย่านที่ไม่มีใครเข้าถึงมาก่อนค่ะ งานนำเสนอนี้จัดทำโดยนุรณีและเมธาพรค่ะ จากทฤษฎีเมื่อ 100 ปีที่แล้ว เกี่ยวกับทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป การทำนายทางคณิตศาสตร์และแนวคิดหลุมดำของไอน์สไตน์สู่ความเป็นจริงในปัจจุบัน เกิดการถ่ายภาพหลุมดำครั้งแรก และเกิดการพิสูจน์ทฤษฎีและทำให้ก่อให้เกิดประโยชน์ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีจะเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะ ความสำคัญของงานวิจัยนี้ประกอบไปด้วย 1. เป็นการทดสอบทฤษฎีในย่านแรงโน้มถ่วงที่รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยทำมา 2. เป็นการทดสอบครั้งแรกที่เหนือระดับ First Post Newtonian Order 3. เป็นการทดสอบขนาดที่แตกต่างกัน เพราะทดสอบกับหลุมดำที่มีมวลมากกันมากถึง 8 Order of Magnitude หรือพูดง่ายๆก็คือหลุมดำขนาดเท่ากับภูเขาทั้งลูกเลยค่ะ ในการทำความเข้าใจความสำคัญของการค้นพบครั้งนี้ เราต้องย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ของการค้นพบทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป ซึ่งแบ่งเป็น 3 ยุคที่น่าสนใจมากค่ะ ยุคแรก การทดสอบในสนามโน้มถ่วงอ่อน ซึ่งค้นพบเมื่อปี 1915 ไอน์สไตน์ได้เสนอแนวคิดว่าแรงโน้มถ่วงคือการโค้งงอของอวกาศและเวลา พอปี 1919 ได้พิสูจน์ครั้งแรกพบว่าการเบนของแสงดาวเมื่อผ่านใกล้ดวงอาทิตย์ค่ะ ต่อมายุคที่ 2 คือการทดสอบในสนามโน้มถ่วงปานกลาง ในปี 1974 ค้นพบดาวที่มีแรงโน้มถ่วงแรงกว่าในระบบสุริยะ ซึ่งก็คือดาวนิวตรอนคู่ค่ะ พอปี 2015 ลิโก้ได้ตรวจพบคลื่นที่ชนกันของหลุมดำ แสดง Second PN ในสภาวะพลวัตค่ะ และยุคที่เราสนใจณปัจจุบันนะคะ คือยุคที่ 3 ค่ะ การทดสอบในสนามแรงโน้มถ่วงที่แรงค่ะ การทดสอบนี้ทดสอบใน Second PN ในสภาวะสถิตที่แรงโน้มถ่วงรุนแรงมากค่ะ โดยปี 2017 สามารถถ่ายภาพหลุมดำ M87 ได้โดย EHT ค่ะ ดังนั้นเราจึงสรุปวิวัฒนาการทฤษฎีแรงโน้มถ่วงโลกออกเป็น 3 ประเด็นดังนี้ค่ะ 1 คือทฤษฎีของนิวตัน 2 ก็คือ First PN Order 3 Second PN Order ที่เราจะพูดถึงในวันนี้กันค่ะ วิธีการทดลองของงานวิจัยนี้จะอธิบายด้วยทฤษฎีค่ะ โดยทฤษฎีแรกคือทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปที่อธิบายว่าอวกาศกับเวลาบิดเบี้ยวอย่างไรในสนามแรงโน้มถ่วงค่ะ และจากสมการนะคะ มีคุณสมบัติดังนี้ค่ะ เวลาจะเดินช้าลงแทบจะหยุดนิ่ง ระยะทางในแนวรัศมีจะยืดออกเป็นระยะอนันต์ แสงไม่สามารถหนีออกจากขอบฟ้าเหตุการณ์ได้ และขนาดเงาของหลุมดำจะขึ้นกับ GG component มากยิ่งขึ้นเท่านั้นค่ะ ซึ่งนี่ก็คือคุณสมบัติเมื่อสมการนี้เข้าใกล้กับหลุมดำค่ะ ทฤษฎีที่ 2 ซึ่งเป็นทฤษฎีที่สำคัญสำหรับงานวิจัยนี้ก็คือทฤษฎี Post-Newtonian Extension ค่ะ ซึ่งเป็นทฤษฎีที่อธิบายว่า การขยาย Metric Component นั้นจะเกี่ยวข้องกับการบิดเบี้ยวของเวลา ซึ่งความสำคัญของทฤษฎีนี้จะบอกไว้ว่ายิ่งพจน์ท้ายๆ R จะยิ่งมีกำลังสูง และยิ่งเข้าใกล้หลุมดำ R ก็จะยิ่งน้อยลง ดังนั้นพจน์หลังก็ยิ่งสำคัญมากยิ่งขึ้นค่ะ ที่รัศมีของโฟตอน จะทำให้เห็นผลของ Second PN Order ได้อย่างชัดเจน และนี่จึงเป็นที่มาว่า Second PN Order จึงมีความสำคัญในการตรวจสอบทฤษฎีสัมพัทธภาพอย่างมากค่ะ
แต่ว่าเราก็ต้องการเครื่องมือที่เป็นกลางและยืดหยุ่นพอที่จะจับการเบี่ยงเบนของทฤษฎีที่กล่าวมาได้ นักฟิสิกส์จึงพัฒนาเมทริกซ์พิเศษขึ้นมา 2 แบบค่ะ ซึ่งก็คือ
อันแรกก็คือ JP Metric ที่เน้นความเรียบง่ายและหลีกเลี่ยงปัญหาทางฟิสิกส์ อันที่สองคือ MGBK Metric ที่เน้นความยืดหยุ่นและการรับรองทฤษฎีทางเลือกค่ะ
ผลการทดลองพบว่าจากการทดสอบเงาของหลุมดำ M87 และการใช้เมทริกซ์ทั้งสองวิธีให้ข้อสรุปที่สอดคล้องกันดังนี้ค่ะ ทั้งคู่สามารถยืนยันได้ว่าทฤษฎีของไอน์สไตน์เป็นจริง และให้ขอบเขตการเบี่ยงเบนที่ใกล้เคียงกันประมาณบวกลบ 5% ค่ะ ผลไม่เปลี่ยนแปลงมากตามการหมุนของหลุมดำ ซึ่งเป็นการยืนยันความน่าเชื่อถือของการทดสอบ เพราะว่าไม่ว่าจะใช้วิธีใดผลลัพธ์ก็ยังสอดคล้องกันค่ะ จากงานวิจัยนี้สามารถค้นพบความพิเศษของหลุมดำ M87 ได้ดังนี้ค่ะ 1. งานนี้เป็นการทดสอบทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปที่ระดับ Second Post-Newtonian ซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นระดับที่เหนือกว่าการทดสอบในระบบสุริยะ และผลการทดสอบยืนยันว่าทฤษฎีของไอน์สไตน์ถูกต้องค่ะ โดยมีความคลาดเคลื่อนเพียง 17% และมีระดับความเชื่อมั่นถึง 68% เลยค่ะ 2. ทำให้เงาของหลุมดำแทบไม่เปลี่ยนแปลงตามการหมุน ซึ่งสามารถยืนยันตามทฤษฎี No Hand Theorem ที่บอกว่าหลุมดำมีเพียงมวลและการหมุนเท่านั้นค่ะ 3. สามารถวัดโครงสร้างอวกาศและเวลาได้โดยตรง 4. เป็นอิสระจากการทดสอบอื่น ๆ ค่ะ นอกจากนี้เมื่อเราค้นพบหลุมดำ M87 แล้วสามารถส่งยอดในอนาคตได้ เช่น สามารถออกแบบยานอวกาศสำหรับแรงโน้มถ่วงรุนแรงได้ เทคโนโลยีการสื่อสารระหว่างดาวเคราะห์ และสามารถทำให้เกิดความเข้าใจเกี่ยวกับการกำเนิดจักรวาลได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ดังนั้นความสำคัญของการค้นพบหลุมดำ M87 จะมีดังนี้ค่ะ 1. สามารถทดสอบทฤษฎีแรงโน้มถ่วงได้ 2. สามารถเชื่อมโยงทฤษฎีกับควอนตัมกราวิตี้ได้ค่ะ 3. เป็นขอบเขตใหม่ของฟิสิกส์ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ที่น่าตื่นเต้นมากค่ะ
ก่อนจากกันวันนี้เรามีเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ มาฝากทุกท่านค่ะ ทุกท่านเคยสงสัยกันไหมคะว่า เราสามารถถ่ายรูปหลุมดำแบบนี้ได้ยังไง และนี่คือคุณเคที่ค่ะ อ้างอิงจากรายการ TED Talk ณ สมัยที่คุณเคที่เป็นนักศึกษาปริญญาเอกอยู่ที่ MIT เขาได้คิดอัลกอริทึมในการประมวลผลภาพออกมาเป็น black hole ซึ่งเกิดจากการถ่ายจากกล้องโทรทรรศน์ที่วางอยู่ทั่วโลกนะคะ โดยการที่เราจะถ่ายภาพหลุมดำได้เนี่ย เราต้องการกล้องโทรทรรศน์ที่ขนาดใหญ่เท่าโลก ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นปัจจุบันเรามีกล้องโทรทรรศน์ที่วางกระจายอยู่ทั่วโลกค่ะ และนี่คือภาพที่ได้จากการถ่ายจากกล้องโทรทรรศน์ที่วางกระจายอยู่ทั่วโลก แต่โลกของเรามันหมุนใช่ไหมคะ พอหมุนก็จะได้ mapping ดังภาพซ้ายมือค่ะ ดังนั้นเราจะมามวลผลจากภาพ mapping ทางซ้ายมือของเราเป็นรูปหลุมดำได้ยังไง คำตอบก็คือเขาใช้ Machine Learning ค่ะ โดยเขาจะให้ AI จำลองภาพขึ้นมาค่ะ เขาได้ทดลองให้ภาพสถานการณ์ต่างกันป้อนให้ AI โดยมีข้อมูล Data เกี่ยวกับหลุมดำค่ะ พบว่า AI สามารถจำลองภาพคืนมากลายเป็นภาพหลุมดำ ดังนั้นเขาก็มีความมั่นใจในระดับหนึ่งค่ะว่าเขา จะได้ภาพหลุมดำออกมา เคที่จึงรวบรวมภาพที่ถ่ายได้จากกล้องโทรทรรศน์ที่วางอยู่ทั่วโลกค่ะ มาประมวลผลออกมาเป็นหลุมดำ M87 ที่เราพูดถึงในวันนี้ค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นประวัติศาสตร์ใหม่ที่ทำให้เราค้นพบหลุมดำ และจากงานวิจัยที่เราได้นำเสนอไป เขาได้นำ simulation ไปเทียบกันกับทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ ซึ่งก็พบว่าผลของ simulation ค่ะออกมาเหมือนกันเป๊ะเลย สำหรับวันนี้เราสองคนได้นำเสนอความรู้ นอกจากนั้นยังได้รับความรู้ใหม่ๆ เกี่ยวกับหลุมดำ M87 ที่เราไม่เคยรู้มาก่อน และยินดีอย่างมากที่ได้ส่งต่อความรู้ให้กับท่านผู้ชมค่ะ วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้ สวัสดีค่ะ